อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดอยู่ถึงอาทิตย์สุดท้ายแล้วหุ่นจะเป็นยังไงเนี่ย
ก็ผมว่า
เปิดเปิดโชว์ไหม
เดี๋ยวผมจะพาเข้าคอร์ส
โอ้ไม่ต้องโชว์หรอกแค่เมื่อกี้มันลุกขึ้นมาแล้วมันเด้งขึ้นมาอย่างนี้พี่เก๋ใจแล้วว่า
แต่หน้าอกผมมีนะครับ
เดี๋ยวพาเข้าคอร์สครับ
เนี่ยไม่เรียกหน้าอก
พาอดเข้า
เรียกไขมันที่พอกอยู่บนอก
ว่าแข็งนะ
นี่แข็งก้อนนี้ไว้
ไอ้ยัง
เมเวกินตอนไหนเขากินกันตอนไหน
แข็งจริง
ยังไม่มาเลยอยู่ไหนไม่รู้
คุณตอนนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันต้องกินเล่นมันจะมีทั้งก่อนเล่นกับหลังเล่นอ่ะแล้วแต่อันปะ
อะไร
อืมกินรวมเลย
เวย์อะ
ยา
ยาอะไร
ไอ้ที่เรากินเหรอมันไม่มี
เวย์
ไม่แนะนำให้กินเวย์ผม
เร่งฮอร์โมนด้วย
no เพราะเวย์เนี่ยมันจะเป็นทางลัดซึ่งมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีน้ำแทรกอยู่ในกล้ามเนื้อเยอะ
มันบวม
เมื่อ
มันมีเหรอ
ใช่เรียกมันบวมเมื่อเราเล่นเยอะๆเล่นเล่นกล้ามมันก็ยังอยู่สวยแต่เมื่อไม่ได้เล่น
หรือมันมีแค่นี้ ต้อง
อืมใช่เลย
กล้ามจะหายไปมันจะเหลือแต่ฟาง
แล้วมันมีตู้ป่ะงั้นผมต้องกินป่ะตู้เนี่ยเหรอ
ตู้
กินไข่กินเนื้อจริงๆแล้วตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กอย่างแม็กอ่ะ เล่นออกกำลังอ่ะขึ้นดีนะ
เล่นเลยก็ได้นะ
มันจะขึ้นเลยแบบว่าอย่างเห็นชัดเจนอ่ะอย่างรวดเร็ว
ไม่มีดัมเบลให้
เล่นไปกินไป
เพราะไอ้เนี่ยต้องรีดออก
ใช่ผมต้องวิ่ง
ไอ้เนี่ยจะอันนี้จะขึ้นยากแต่อันเนี้ยความที่มันไม่มีเลยอ่ะมันจะขึ้นเร็วขึ้นง่าย จริงๆ
ว่ายน้ำกับพี่ปะ
ไปนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องเล่น
ตอนนี้โน
พรุ่งนี้ต้องเล่นน้ำนะ
นี่จะนอน
รอเล่น
ถูก ก็แบบที่ร้านมันขึ้นมา
ไม่ไหวแบบเลยอ่ะ เอาวะ
มีอยู่ป่ะหอยอันนี้
เอาดิ
หมดแล้วเหรออ้าว ไส้กรอกเอ็มเอ
เฮ้ยไอ้ไข่ตุ๋นพี่เว็บเปลี่ยนที
ไม่รู้อ่ะ
ใช่
พี่ฝากไว้ดิใส่รวมเลย นี่เนี่ยไส้กรอก
อยู่ไหนอ่ะ
ไส้กรอกอันนี้ของอะไรเนี่ย นี่ อันนี้เว็บไหนอันนี้เว็บไหนนะอันนี้ฮะ
เวฟอันใหญ่
นี่แหละ
เฮ้ยไข่ตุ๋นที่ไหนอ่ะ
นี่เลยนี่นี่นี่
ไข่ตุ๋นที่ไหนอ่ะ
พี่ภูมิอันนี้เว็บไหนอะ
ไข่ตุ๋นที่ไหน
ไส้กรอกที่พี่กินเมื่อกี้
ใครเคยทำไข่ตุ๋นบ้างกดเบอร์อะไร
ไม่อันนี้เหรอ
มันมีเขียนบอกมันมีบอก
เออเว็บนี่เว็บ
กดให้หน่อยได้ปะ
ใครนั่งนี่เนี่ย
งานเรียบร้อย พอละ
โอ้ยิงแข็งอยู่เลย
ขอกินหน่อยดิ
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นเนี่ยคือใครมาเปลี่ยนเวลาหรือเปล่า
ไม่อุ่นเนาะ
เอากินเย็นๆปะเดี๋ยวเขากินร้อนๆหน่อย
ตอนนี้เราใส่
อุ้ยเขาไม่อุ่นเนาะ
เบอร์สี่ใช่น้องบ้าเหรอใครตุนผมอ่ะ
เอแคร์
ใครรู้นั่น
อ๋อ
อ่ะ ไข่ตุ๋นนะ ใช่เหรอ
แป๊บเดียวมันร้อนนะ
เออทุกคนดูขยันจังเลยอ่ะ
แล้วเพลงมันอยู่ไหนวะเนี่ยพี่ ไม่ขยัน
ในโลกกับตัวจริงจะไม่เหมือนกันนะ
หูฟังไม่
เพราะ
รูปนี้เป็นสิ่งหลอกลวง
ผมหล่อเลยนะลูก
เวลา
ไม่อยากกินบะหมี่เหมือนกันนะ
รวมอะไร
กินเยอะอะ ยังขำเรื่องเมื่อวานเลย
อะไรนะ
เพิ่งออกรายการ
ทำไมอ่ะ
เขาจับหนูกับพี่เมย์ไปจิ้นกัน
ฮะ
พี่หมวยมานั่ง
ไม่มีข่าวข่าวเลยครับ
ตอนเช้าตื่นมาวิ่งน้อย
ไม่ได้วิ่ง
อันนี้หนูก็อยาก
เช้าอ่ะ
จริง คนละครึ่งกัน
พี่เห็นตอนแรกที่แบบ
เอ้าอยู่บ้านก็ล้างเอ้ยจริง
เออไหนว่าไม่ใช่
เลยเลย
น้องอ่ะอยู่หอไม่ได้ล้างแต่อยู่บ้านล้าง อยู่หอกินข้าวซื้อเอาตลอดไม่มี
ขอโทษนะแม่พรุ่งนี้หนูจะลดจริงจังเด้อ หนูรู้วันนี้หนูขอ วันนี้ขอแม่นะ
ครูก็มารวมตัวก่อนเดี๋ยวครูไปแล้ว
คิดว่าจะหมดแค่นี้เหรอ
เอากินกันก่อน
มะม่วงน้ำปลาหวานไหม
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปละเดี๋ยวได้รับลากัน
ครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกเข้ามาก็ควรจะได้พักผ่อนกันเยอะๆที่สำคัญคุณครูเองก็มีภาระหน้าที่ คุณครูทำงานเจ็ดวันติด
ผมเชื่อครับ
เอามาอีกแล้วเหรอ อันนี้เขาบอก
คุณว่าดาราผู้ชายคนไหนไม่ให้ผมตอนนี้
โคตร
พูดเลย
อะไรนะ
ครับทุกคน
เขาบอกว่าอร่อย
ต้องถามว่าชอบทำงานกับใคร ซึ่งยังไม่บอกเดี๋ยวค่อยๆบอกไปเรื่อยๆว่าทำไมถึงต้องชอบทำงานกับคนนั้นคนนี้
ครับ
อะไรอะวิตามินซี
บีรวมค่ะ
บีรวมเออเดี๋ยวไว้เอาวิตามินซีฟู่ๆมาให้แช่ดีเหมือนกันเป็นน้ำน้
ขอบคุณครับ
วิตามินซี
ำนะแล้วก็แช่อย่างนี้แหละ มันจะฟูเป็นสีส้ม
เอาไม่หมดเลยช่วย ใครเอามา บ้า
ต้องเล่นหนักๆนั่นน่ะต้องรีบออกเยอะ
ไม่
ๆนี่ก็นี่ก็ย้วยง่ายนะ
ผมเริ่มเยอะ
ไม่เปิดทางนี้เหรอ
พวกเนี้ยคือพวกที่ที่ยังยังยังสร้างกล้ามเนื้อได้อยู่เพราะตัวเล็กๆนี่ดูเหมือนจะเป็นคนที่รูปร่างดีกับที่สุด
ตัวใหญ่ครับ
แต่ก่อนคุณ
ใช่ใช่ไหม
โอ้ยไม่เคยเห็นนะ
ลูก
เนี่ยไม่ดูจากเนี้ยดูจากเสื้อพี่ก็รู้ว่าตอนเนี้ยเมย์น่าจะเป็นผู้ชายที่หุ่นดีที่สุดในบ้าน ไม่ยังมีทรงเหลืออยู่
พี่เอาชอบถอดเสื้อผ้าเล่นดนตรี
อะไรนะ
ทุกคอนเสิร์ตโยนเสื้อผ้า
โยนเสื้อผ้าออกไปแล้วใส่เสื้อเอ้ยไม่ใส่กางเกง
อ๋อดี
แหนมอะไรไส้กรอกลมควันมันหน
ต้องช่วยพวกเนี้ยพี่ว่าต้องช่วยทุกคนเลยล่ะพี่ว่าเมย์ควรจะเป็น ผู้แนะนำ
หุ่นโหดครับ
ผู้แนะนำในในในการที่จะช่วยให้เพื่อนๆน่ะได้ออกกำลังกายแบบที่ถูกต้องเพราะเพราะว่าทำได้แล้วเคยทำได้แล้วนั้นต้องต้องต้อง train น้องๆเป็น
อ๋ออย่าพูด
วันนี้เช้าตื่นมาวิ่งนั่นอะไร
เฮ้ยมีอะไรเนี่ย
คืออะไร
แอบขอกินอันได้ไหม
เอาเลยครับ
อยากรู้ว่าเป็นยังไง
อร่อยมาก อร่อยมาก
ไม่เคยเห็น
จะอ้วนก็เพราะเนี่ยนะ อร่อยจริง ที่สุดในสามโลก
บอกว่าอร่อย
ดูดูคนบ้า
เอาเลยในพวังเขาแล้ว
อย่าเครียดน้องอย่าเครียด
ยังไม่เรียนเลย
เอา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 แม็กฟังหน่อย
ของเรา
เด็ดที่สุดแล้ว คือมามามา
จริง
เพราะจะกินอันนี้เลยอ่ะ
เปล่าไม่มีใครเลือกอะไร
โอ้น้ำพี่ก็วางมือไว้
นั่ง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 
บอกว่าเวลองพอมาก
เห็นไหมเข้ามาก็เริ่มแบบว่า
ก็
มีง
ยกมา ยกมากินเองดิ
คนแหละมันจะ
เอาวีสองหายเอาไป
ไม่ได้
ตอนนี้มันยังไม่แบ่งมันยังไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเดียวเถอะ
ไม่มีไม่มี
จ้าจะคอยดู
ปัญหาเราแบ่งเลย
ถ้าน้ำมันทำไมไม่เอาไปเว้นมันต้องเสียงสูงด้วย
เราอยู่ฝั่ง
อ้าวจะไม่เคยดูรายการ
แน่นอนไม่อยู่ฝั่งไหน
มันจะมีคนที่มีรสนิยมต้องกันกับรสนิยมไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเยอะแยะจริงๆไม่แบ่งกันดีสุดแต่ว่าแต่ว่ามันไม่มีทางมันอาจจะต้องแอบมีมาแบ่งแบ่งกันบ้างนิดหน่อยนู่นนี่
ต้ม
ต้มพี่เมย์
เนี่ยหมดสภาพแล้ว
อย่าผมบอกว่าแบ่งอะไร
เราห้ามกินร่วมกันใช่ไหม
เขาก็มากินกันอยู่นะพี่มากินกันอยู่
ต้ม
มันรังเกียจ
ไม่ได้รังเกียจ
เลย เดี๋ยวมัน
นี่ชอบใช้ช้อนรวมกันเนี่ยระวังเถอะเวลา
เขาบอกว่าอย่ากินร่วมกัน
นั่นเออถูกต้อง
หนูไม่ควร
แต่ก่อนอยู่ดุริยางกินน้ำขวดเดียวกันกินบ๊วยเม็ดเดียวกันยังได้เลย
เป็นเหมือนกันเลยเล่น
ใช่ป่ะเป็นแบบบ๊วยแบบเคี้ยวปุ๊บแล้วส่งต่อเคี้ยวปุ๊บ
ไม่ได้นั่นแหละคือสิ่งที่จะพาให้เชื้อไวรัสและแบคทีเรียเป็นติดต่อซึ่งกันและกัน
คือไม่รังเกียจแต่ว่าตอนนี้ต้อง
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เหมือนเหมือนว่าจะถูกแต่มันก็ไม่ถูกนะมันผิดนะ
save ตัวเอง
การรักกันไม่ใช่ต้องมากินของอันเดียวกันหรือว่ากินจาก ไม่มันหมดยุคแล้ว
น้องเปล่า
เอางี้จะเล่นมุกแล้วแม็กแต่ก่อนอยู่ดูทำอะไร
น้องเปล่า
ไม่
ตีขิมทุเรศ
กินได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังทำเป็ดครับเล่นเหมือนกัน
เว้ยใส่ไข่เองเหรอ
ประกวดนี่แหละ
กินเปล่า พี่ปูมาแล้วสักนิดสักหน่อยอะ
เฮ้ยที่หลังผมบ้าง อ้าวก็เคยประกวดเหมือนกัน
ไม่ไม่
เมื่อกี้ไข่กันเลยนะ
กินวันเช้า มุกเว้ย
น้ำน้ำประมาณ
ใช่ใช่
สี่สิบห้าเลยนะ
เพลงไหน
เพลงนั่นแหละ
คุณคุณอะไรรอแป๊บนึง
กินน้ำ
นี่อิมเพรสชั่น
ไม่เคยเล่นฟุตด้วย อร่อยอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
นี่จำเลยแบบเพื่อสุดฤทธิ์
ไม่คุณพระมันมันไม่มีแล้วเหรอ
ขอ
คุณพระไม่มีแล้วเหรอ
นี่ช่วยช่วยเหรอวะช่วยขอ
ไม่ต้อง
เออ
ก่อนมันมี
คอนเสิร์ต
ก็เคยนะ
ไม่แบบวางไม่เอาเลย
เราก็ไม่เคยประกวดเลยนะ
กินไก่
แต่แบบเวลาเดิน
กินไก่เกาหลีอ่ะ
โอ้โหโอ้โหยาก
เราคุยมากเลยอ่ะ
เราต้องกิจกรรมตั้งแต่อนุบาล
เอามาจากไหนอะ
เต้นตั้งแต่อนุบาล
กินกันแล้วเหมือนว่ากลุ้มใจ ว่ามันต้องอ้วนต่อไปในอนาคตหุ่นเจ๊งหมดเลยแน่นอน
อุ้ย
ไม่เอาละ
มีแต่คนบอกว่าเข้ามาแล้วสิบโลขึ้นสิบโลกันหมดเลย
ถูก
หนูจะพยายามลดไม่ได้
ไม่แล้วที่สำคัญคือมันใครจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะไม่อยากบังคับแต่จะอยากจะบอกว่าข้อแนะนำแล้วกันกลางคืนน่ะ กินของเบา
เช่นอะไรครับโฟม
ๆอย่างเงี้ยจะกินข้าวต้มหรือกินหรือกินหรือกินไข่ตุ๋นอย่างเงี้ยคือมันเบานอนแล้วสบาย แต่ไอ้พวกที่เป็นนู่นน่ะโอ้โหแบบ เนี่ยตายแน่เลยอ่ะ
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
พี่เมย์ของลงหน้า
มีไส้กรอกทำเบคอนแล้วด้วย
ไม่รู้แล้วไม่สนใจแล้วเบื่อมันบ้าคลั่งกับการกินอย่างเดียวเลย ป่ะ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  ป่ะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวส่งกันตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอง ป่ะล่ำลากัน